สวัสดีครับผม นำโชคครับนำโชคแม่ ยังมีกล้วยและ มันแก้วแตงโมยังมีครับผม ดูบ้านนำโชคครับผม ยิงมาตุ่มหญ้าของ นายแก้วครับ ที่คุณแม่ลักกี้มาให้เก้าเชือกเมื่อกี้ครับผม ต่อไปก็จะไปบ้านโจโจ้ครับ ไปส่งโจโจ้ เป็นแรงเนาะเป็นแรงเนาะ
ไปแต่เช้า
จะจะกละเด้อตื่นมีก่อนไหม ไปรถดงอาซัมมูเนา มูเนานึกว่าคืออะไรได้ครับไม่สู้ไม่ไงโปรห้ากี่ไม่เลย ค่ะเดือเบ็ด สวัสดีนะครับผม กล้วยครับกล้วย อีกสองเชือกไปป่าหรือเปล่า ฮะตื่นบาบาพี่
ไปป่าไปเที่ยวป่า
อ่าใช่ครับแหมแม่โอรู้เนาะก็เชือกบา เชือกอะไรนะ อีกสองเชือกไปป่าใช่ครับผมยังไม่มาบ้านต้อง เย็นกว่านี้เนาะครับผมถึงมาครับผม สวัสดีนะครับผม นำโชคจ้า นำโชคครับผม มีกล้วยครับ มะม่วงก็มีด้วยครับ เฮ้ยมาอี้นะโจ๊ก ทำอะไรฮึ อะไร ตีหน่อยนึง ตีดังๆ ไหนพี่โฟกัสไปไหน ติดตามได้นะครับผมยังยังมีกล้วยอยู่นะครับผม เอ๊ะบุรีเยอะไปกันต่อครับผม ไปบ้าน อ่าโจโจ้ครับสิโดโจโต้ครับผม เอา ก็เห็นบูมอยู่เฉยๆเนาะ เออหลวงพ่อ นี่